โยโย่เว้ย
นี่คือหลักฐาน มัดตัวผู้กระทำผิด
ใช่สอนมากผมก็ครับ
อาไทยคนสวยมากผมก็ได้ครับ พอแล้วครับ นี่คือหลักฐานยืนยัน
ดีไซเคิลดีพีนี่สายยางนั่นก็ มันมีไปตอก
ผมฉันยาวไหม
เออกูรู้ว่าผมมึงเงาได้ก็นะ
ฮะ
หลักฐานยืนยัน นะ
จะไปทายใช่ไหมว่าแบบเจ๊
หลักฐานยืนยันผู้กระทำผิด ในการเลือกตั้งเดี๋ยวกกตจะซับ
ไปแล้วเด้อ ยิงได้ยิงได้
ขอทางเลยนะครับ
แล้วคอควายเนาะ อควายก็ได้ปะ ที่แล้วเขาอย่างนี้ กินไม่กินเลยแล้ว ข้อห้าข้อหกหนึ่งสอง
อันนี้คือหลักฐานมัดตัวผู้กระทำผิดในการเลือกตั้งกกตจะให้ใบแดง
ไม่ทำไมกู ห้ากับข้อหกหนึ่งกับสองอ่ะ เออข้อสองน้องเนี่ย น้องก็ได้แล้ว อีเปิลบอกคุยเกี้ย
อายุหก
ซีโอไอ อีนี่สิบแปดน้องเห็นไหม อย่างที่สุด โอ๊ยเจ็บหัวใจอ่ะ โอเคแล้วล่ะ ไปกินข้าวกินข้าว กันเลยนะ
ได้แล้วนะ
เสร็จแล้วเว้ยไปต้องมา ไป